จังหวัดพิจิตรเป็นคุณครูเหมือนกันทั้งสองท่านเลยสามีภรรยากันนะครับหลังจากที่เกษียณไปแล้วก็วางแผนหาอาชีพต่ออาชีพที่ทำจะต้องเป็นอาชีพที่ถนัดด้วยคือคุณครูทั้งสองคนเนี่ยชอบการเพาะปลูกต้นไม้อยู่แล้วเลยเปิดสวนแล้วก็เปิดร้านต้นไม้ของตัวเองขึ้นมาเพาะต้นไม้ขายในราคาไม่แพงได้ความสุขอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้รายได้ด้วยครับ ต้นไม้ที่นี่มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับสารพัดชนิดให้เลือกกันเลยนะครับตั้งอยู่ที่ร้านสวนไคหวาริมถนนสายพิจิตรตะพานหินหมู่ 5 ตำบลคะมังอำเภอเมืองพิจิตรนะครับเป็นของคุณครูสองท่านที่เกษียณราชการไปแล้วนะครับคือคุณครูต่อยหรือว่านายสิทธิเดชมีแดนไผ่อายุ 63 ปีแล้วก็คุณครูออยครับนางรพีพันธ์มีแดนไผ่อายุ 64 ปีครับทั้งสองคนเนี่ยจริงๆก่อนจะเกษียณก็ช่วยกันเพาะพันธุ์ต้นไม้ต่างๆคือชอบเล่นต้นไม้อยู่แล้วนะครับตอนนี้พอเปิดร้านกันอย่างจริงจังนะครับก็มีรายได้เข้ามามีคนมาหาซื้อพันธุ์ต้นไม้ต่างๆแถมบางต้นบางพันธุ์ที่เห็นในร้านเนี่ยเป็นพันธุ์ที่คุณครูก็ไปสอนชาวบ้านให้เพาะพันธุ์เพาะปลูกไว้แล้วครูก็ไปรับซื้อเอามาจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปด้วยทั้งสองคนบอกว่าพอได้ทำงานที่ถนัดแบบนี้ไม่ต้องไปกังวลใจหรือไปกลัวว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆทุนหลังเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากจะบริหารจัดการยังไงให้มีรายได้ต่อเนื่องเลี้ยงตัวเองไปจนบรรตายได้ว่ากันอย่างนั้นตรงๆนะครับอย่างตอนนี้ก็มีความสุขมากที่ได้ทำงานที่รักกันแล้วก็อยากจะฝากบอกเพื่อนข้าราชการคนอื่นๆด้วยว่าถ้าอยากจะหาอาชีพเสริมหลังเกษียณจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวฟังคุณครูแนะนำไล่ฟังครับ
ก่อนว่าเราจะทำอะไร และเราหาจุด
อืม
เด่นของเราว่าหนึ่งเรามีความสามารถเรื่องอะไรก่อนที่จะลงมือตัดสินใจทำธุรกิจหลังวัยปลดเกษียณหรือว่าก่อนปลดเกษียณ
อา อ๋อครับ
เพราะว่าหนึ่งมันจะได้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คิดทำตามที่เขาทำกันอะไรอย่างหนึ่งเราไม่มีความรู้ความสามารถเรื่องนั้นมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ส่วนลูกค้าที่มาซื้อไม่ใช่แค่ชาวบ้านทั่วๆไปคุณผู้ชมเจ้าของร้านต้นไม้จากต่างจังหวัดนะครับก็มาหาซื้อต้นไม้ต้นพันธุ์ที่นี่แหละแล้วก็เอาไปขายทำกำไรต่อเพราะว่าอย่างที่บอกครับราคาที่นี่เนี่ยไม่แพงเกินไปและมีพันธุ์ไม้ต่างๆให้เลือกครบเลยทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลส่วนใหญ่ที่ปลูกนะครับก็จะมีพืชตามฤดูกาลในตอนนี้ที่บรรดาลูกค้าก็เข้ามาถามซื้อหากันมากทีเดียวครับ